ครับผมครับผมสวัสดีพี่น้องบองประโอนสุภูสุคนครับผมครับ <coughs> วันนี้ก็วันที่ 15 กรกฎาคมตอนเช้าครับผม วันนี้ก็จิต ลากิจ ครึ่งวันตอนเช้าช่วงเช้าพาแม่บ้าน เข้าไปรับโฉนดที่ดิน กับเทศบาลเมืองนางรองครับผม สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่อง YouTube ทองศรี YouTube ครับผม ครับผมก็ ตอนเช้าวันนี้ก็จะได้ ไป เทศบาลครับผม เทศบาลเมืองนางรอง จัดมอบ โฉนดที่ดินให้กับเกษตรกร ในอำเภอนางรองครับผม เนื่องในวันเฉลิมฉลอง ครบรอบ ของ พระเจ้าอยู่หัวครับผม ครับ ได้จะได้พาพี่น้องไป ดู ว่าเขาทำพิธีแบบไหนครับผมครับ จะได้
ข้อที่ โอเค
คร
อ่ะขัยับขึ้นนะสัญญาณยังได้อยู่ถ้ายื่นสูงไปนิดเดี๋ยวพลิกได้ครับยิ่งดีนะ
บผม มาหอดจอดถึงแล้วครับผมสถานที่
ครับ
รับมอบโฉนดที่ดินให้กับเกษตรกร
อ่ะพี่น้องที่มาแล้วนะครับกรุณาขยับนะครับยังไงขยับขยับ
อำเภอนางรองครับผมครับ
นะครับให้ดีนะครับ
สถานที่จัด
หลังจบพิธีการนะครับจะมีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับจะแจกนะครับบัตรคิวเราสองเก้าอี้นะฮะสามสัญลักษณ์ด้วยกันนะครับจะตรงกัน
การมอบ ที่ดิน ให้กับ เกษตรกรอำเภอนางรองครับผม
นะครับมีเก้าอี้หมายเลขนะครับแล้วก็เสื้อที่ติดหน้าอกนะครับแล้วก็เอกสาร
ไปดูบรรยากาศครับผม พูดไทยเบิ่งกลางเบิ่ง บนเปไปครับพี่น้อง
โฉนดเพื่อ นะครับสามอย่างจะตรงกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศพี่น้องดูบรรยากาศ
สัญญานะครับสัญญาณไม่ดีกินข้าวเอากันมายัง นะครับ
บรรยากาศครับเกษตรกรพี่น้อง บ้านเรา
ติดขัดนิดนึงนะครับเพราะหยุดนะเตรียมการไม่ทันนะครับ
เตรียมการไม่ทัน
ไม่เป็นไรไหนกินข้าวกันมายังพี่น้องตัวเล็กได้กินข้าวมายัง มีใครยังไม่ได้ทานบ้างเดี๋ยวกินเบรกนะไปก่อนนะวันนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่น้องที่มาแต่เช้าเลยนะครับวันนี้คงไม่เกินนะครับไม่เกินครึ่งวันนะครับไม่เกินครึ่งวัน
ขออนุญาตภาพนะครับ
นะครับวันนี้แสดงความยินดีกับน้องเราชาวอำเภอนางรองและ อำเภอข้างเคียงด้วยนะครับวันนี้นับว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่พวกเรานะครับมาร่วมนะครับเห็นป้ายตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่หน่วยงานสรรพากรนะครับได้รับเกียรตินะครับในเรื่องของการจัดงานกิจกรรมครับมอบโฉนดนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับรัชกาลที่10นะครับ นะครับในที่ท่านครบรอบ6รอบนะครับแล้วก็72พรรษานะครับหน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับสปก.เราจึงจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับตามนโยบายของกระทรวงนะครับนะแล้วพี่น้องนะครับวันนี้ก็เป็นสิริมงคลของพี่น้องด้วยนะครับที่เรานะฮะได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรตรงนี้นะครับในกิจกรรมตรงนี้นะครับวันนี้นะครับ เอกสารที่เราได้นะครับเมื่อเรารับเอกสารไว้นะครับผมจะมีต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับนะ จะมีต้นไม้นะ
ขออนุญาตภาพนะครับผม
นะครับจะมีต้นไม้นะครับมอบให้ด้วยนะครับเป็น นับว่าเป็นสิริมงคลเลยนะครับ ครับ ล้นไหม
บรรยากาศครับพี่น้อง
ต้องถอยหลังล้น
บรรยากาศครับผม
ถอยหลัง
ใช่ใช่
บรรยากาศพี่น้องมารับ
กล้องหลุดกล้องก็ถอยมาได้ไหม
โฉนด
ถอย
ที่ดิน
คุมกล้อง
เทศบาลอำเภอนางรอง
ตัว คนคุมกล้องนะ
ตายก็คุม
แต่มาคุมหลายอย่างเนี่ย เอาตัวยังไงนะคุมกล้องวิดีโอมา โอ้ยอ่ะ
ด้วยประคองนะครับประคองคุณแม่มาด้วย
ไปคุมเองก็ได้วะ
เป็นไรครับแบ่งปันกันช่วยกัน นะครับงานส่วนรวมนะครับวันนี้นะครับต้นไม้ที่เราเห็นนะครับเมื่อเรารับโฉนดเพื่อการเกษตรเสร็จนะครับเรามารับต้นไม้ด้วยนะครับเพื่อไปปลูกเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับนะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับต้นเหลืองปิยธรนะครับแล้วก็จะมีต้น อะไรนะต้นนี้จำไว้ไม่ได้เมื่อวานเขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะแต่ว่าเราเรียกต้นจบกนะ
ยืนจุดนั่นจุดสุดท้ายใช่ใช่ใช่
นะครับ ต้นเพิ่มทรัพย์หรือเปล่า นะครับแต่เขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับจากต้นจบกแต่เพิ่มทรัพย์จริงๆนะทุกวันนี้ตามท้องทุ่งนาเราแทบแล้วครับต้นจบกนะฮะ เจ้าหน้าที่นะครับยังไงให้คุณแม่พี่เก่งให้คุณแม่เสร็จแล้วก็ ขอบัตรคิวมาให้คุณแม่นิดหนึ่งเอาบัตรไปยื่นเลยนะพี่เก่งนะครับให้คุณแม่นะครับ
บรรยากาศ
ดูด้วยนะครับเราช่วงที่เรานั่งนะครับหมายเลขนะครับหมายเลขบัตร
การจัดงานมอบ โฉนดที่ดิน
นะฮะหมายเลขบัตรตรงเสื้อนะครับตรงเสื้อกับเก้าอี้แล้วก็เอกสารโฉนดตรงนี้โฉนดเพื่อการเกษตรนะครับตัวเล็กรับแทนใครครับวันนี้ตัวเล็กนะ
ครับผม ขออนุญาตภาพเลยครับผม ครับ นะครับ
แทนคุณแม่
ช่อง ลง YouTube ครับ
นะครับน่ารักมากวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเลยมาแสดงความยินดีกับแม่ใช่ไหมครับ
ยูทูบเบอร์เหรอครับผม
อ๋อล้ม อ๋อครับผมนะ พี่น้องที่เดินทางมาครับยังไงไปรับบัตรคิวด้านหลังนะครับลงทะเบียนกันก่อน นะครับลงทะเบียนกันก่อนวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และหัวหน้าส่วนราชการนะครับตลอดทั้งสส
บรรยากาศครับพี่น้องดูบรรยากาศ ครับผม
นะครับท่านไตรเทพ นะท่านมา ร่วมนะครับร่วมมอบเอกสารให้กับพี่น้องเรานะครับร่วมแสดงความยินดีนะครับวันนี้จำนวน360 แปลงนะฮะนะครับ360 แปลงนะครับที่เราจะได้รับมอบวันนี้นะครับเราเป็นชุดที่2นะครับชุดแรกเรามอบเมื่อช่วงปีใหม่นะฮะ มอบที่โรงเรียนโนนสุวรรณพิษนะฮะวันนี้เป็นชุดที่2แล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับพี่น้องเราด้วยนะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับท่านอยากนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับสารติดเราให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นจึงมีกิจกรรมแบบนี้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเราทุกท่านเลยนะฮะ ยายหมายเลขอะไรครับยาย VIP ยายบอกคนว่าแก่ทำบาปยาย นะฮะ
ได้สวด้านนู้นครับส
เช็ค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  เช็ค
วเชิญด้านนี้เลยนะ
เช็คประธาน volume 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 เช็คประธานเช็คเช็คเช็ค
บรรยากาศครับผมบรรยากาศ
เช็คประธานเช็คเช็ค
<laughs> ครับผม
YouTube นะ
YouTube ครับผม YouTube เป็นช่องน้อยๆครับผมเพิ่งแต่คนติดตามแค่พันกว่าคน
นะครับภาพกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นการมอบทั่วประเทศเลยนะครับของหน่วยงานสปก.นะครับก็จะมอบพร้อมกัน
ครับ ครับผม ครับ ใช่ก็กำลัง
นะกิจกรรมใหญ่อยู่ที่ศูนย์
ใช่กำลังเปิดรายได้ครับผมยังไม่
ประทีปบางไทรนะครับโดยท่านรัฐมนตรีนะครับท่านพรหมนัส
ครับ
พรหมเผ่านะครับท่านได้เป็นประธานมอบนะครับเดี๋ยวจะมีนะครับภาพจอทีวีตรงนี้ให้ฉายให้เห็นนะเพราะเราจะได้มอบพร้อมกันหมดเลยนะ
ครับผม ครับผม บรรยากาศครับผมพี่น้องโดยบรรยากาศครับผม
เชิญนะครับพี่น้องที่มาแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับไปลงทะเบียนกันก่อนนะไปลงทะเบียนนะครับรับบัตรคิวนะครับรับบัตรคิวเสร็จจะมีเจ้าหน้าที่นะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องเรานะครับมานั่งที่เก้าอี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ซ้อมกิจกรรมกันแป๊บหนึ่งนะครับนะขั้นตอนนะครับนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เราจะรับนะครับรับเอกสารโฉนดนะครับเพื่อการเกษตรนะที่อยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาซ้อมนะครับแถวแรกนะฮะ
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง
20 ท่านแรกนะครับจะได้รับจาก
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม ครับ
ตุลาค่ะ
เสียง <laughs> ครับ
ครับตุลาครับ
ทดสอบเสียงค่ะชัดเจนไหมคะ
ครับชัดเจนครับ
ขอบคุณ
ครับ
เสียงดังฟังชัดครับผม
ผมก็ <laughs> มาจากส่วนกลางนะมาจากส่วนกลางไป
สวนั่นค่ะ
ผมนึกว่ามาจากอาหารเทศบาล